บานชื่นแท้ค่ะ ดอกใหญ่ด้วยนะคะ สีสดสวยด้วยค่ะ เห็นไหมคะ แต่ดอกนี้จำไม่ได้ค่ะ แม่ค้าเขาบอกมาอยู่แต่จำไม่ได้ ตัวนี้เขาเรียกผีเสื้อ แต่ดอกนี้ยังไม่บาน เขาชอบบานตอนสายๆ นี่เหมือนกันค่ะ กุหลาบแม่ปาน ดอกใหญ่ใหญ่ สีขาวนะคะ ดอกใหญ่มาก นะคะ ต้นนี้กำลังจะบาน เป็นตุมๆอยู่ ดอกนี้ก็จะโรยแล้ว วันนี้เดี๋ยวแม่ปานจะพามา บำรุง ใส่ปุ๋ยนะคะ กันไล่หนอนไล่แมลงด้วยค่ะ วันนี้ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ปานจะพามาทำ ฮอร์โมนสูตรเร่งดอกนะคะ เร่งดอก ให้สีสวยสดนะคะแล้วก็ไล่หนอนไล่แมลงด้วยนะคะ วันนี้แม่ปานจะพาทำเป็นรดต้นกุหลาบแม่ปานนะคะ ใกล้จะมีหนอนมารบกวนแล้วค่ะ วันนี้เดี๋ยวแม่ปานจะพาทำกันเลยค่ะ ก็มี กาแฟนะคะ กาแฟก็ทำให้สี ดอกไม้เราสีสวยสดนะคะ ใบเขียวด้วยค่ะ อันนี้ กาแฟก็มีสารชนิดหนึ่งที่หนอนเขาไม่ค่อยชอบนะคะ เนี่ย ตัวนี้แล้วก็ทำให้ดอกสวยด้วยค่ะ และนี่ก็ ฮอร์โมนน้ำซาวข้าวนะคะ ก็ทำให้เร่งดอก เร่งดอก เร่งใบให้สีเขียวสดเหมือนกันนะคะ เนี่ย ตัวนี้ ใช้ดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ปานจะพาลงมือเลย เราก็ใส่กาแฟใส่ไปเลยหนึ่งช้อนโต๊ะ
น้ำ สิบลิตร
พูนๆ ใส่เลยค่ะ แล้วเราก็มาใส่ ฮอร์โมนน้ำซาวข้าว สองช้อนโต๊ะนะคะ แม่ปานเขย่าแล้วล่ะ หนึ่ง สองใส่ไปเลย จะได้ไปไล่หนอนไล่แมลงวันนี้ แล้วก็ทำให้เขาแตกยอดแตกใบนะคะ ออกดอกให้เราชมดูค่ะ แล้วเราก็คนเลยค่ะ คนเลย คนให้เข้ากัน แล้วก็ตามไปลดเลยนะคะ และแม่ปาน จะใส่ฟอกกี้ด้วยนะคะ ฉีดพ่นทางใบหรือว่าหรือหรือว่าจะลดราดทางใบก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรทำได้ทั้งสองอย่างนะคะ แล้วแม่ปานจะ เอาใส่ฟอกกี้ด้วยค่ะ ฉีดพ่นทางใบนะคะ กรอกเลยค่ะ นำมาไปฉีดได้เลย ดอกเขาจะได้สีสวยสด เยอะมาก เทลง แล้วเราก็ปิดเลย นำไปลดราดเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ลดเลยนะคะ ลดเลย ไล่หนอนไล่แมลง ให้เขาได้แตกใบแตกยอดใหม่นะคะ กาแฟเขาก็มีประโยชน์มากมายเลยค่ะ ลดเลย ต้นนี้ด้วยค่ะ สีสีสวยสดด้วยนะคะ ลดเลย เราต้อง เราต้องป้องกันไว้ก่อนนะ เห็นไหมคะ หนอนเข้ามากัดกินใบแล้วค่ะ เป็นรูพรุนเลยค่ะ เห็นไหมใบกุหลาบแม่ปานก็ใบหงิก ไม่ค่อยสวยนะคะ ใบหงิกใบงอ เราฉีดพ่นเลยค่ะ ฉีดเลยนะคะ ป้องกันหนอนแมลงมากัดกินใบของเรานะคะ ฉีดเลยค่ะ เห็นไหมกุหลาบแม่ปานกำลังบานสวยเลยค่ะ สีสดด้วยนะคะ ฉีดเลยค่ะ นี่ก็เหมือนกันค่ะ ดอกเขาโรยไปแล้ว แม่ปานก็เลยตัดออก แล้วก็ฉีดไปก็เลยหนอน หนอนแมลงมากัดกินใบ เขาชอบมาตอนกลางคืนนะคะ ตัวหนอนเนี่ยสำคัญมากเลย เผลอไม่ได้ ฉีดเลยค่ะ ฉีดเลยนะคะ ก็กำลังจะออกดอก ตูมๆอยู่ค่ะ นี่ก็ใกล้แล้ว ใกล้จะบานแล้ว ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์แม่ผักบุ้ง Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ